ดีค่ะทุกคนวันนี้กับช่อง Student Mate นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมนอนสู้ผีกันนะทุกคน ซึ่งฉันก็เพิ่งโหลดมาเล่นไม่นานหรอก เล่นไปตาเดียวเอง ก็คือเพื่อนที่ของฉันอ่ะที่โรงเรียนอ่ะมันมาบ่นเว้ยว่าแบบอัดว่าให้เล่นเกมอื่นได้ไหมนอกจาก อาร์ โอ วี จัดไปค่ะนอนสู้ผีวายวายวายกูมาก่อนกูมาก่อนกูหลับก่อน <laughs> สู้กูไม่ได้ <laughs> ทำไมรู้สึกกูชั่วจังเลยอ่ะ ฉันมีทริคก็คือเสกตะเกียงนี่มาหนึ่งอุ๊ ของดีเฮ้ยแกฉันได้ของดี เนี่ยแล้วเราจะสามารถอัพได้เลย มันดีมาก วางไว้เลยเยอะๆเบิ่มเบิ่มต้นเกมใช้ไม่เยอะอยู่แล้ว นี่ ฉันก็เคยเล่นอยู่แหละแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นแล้ว อ๋ออ๋อมันมันอัพไม่ได้แล้ว ฉันก็อัพเตียงแล้วกันเนาะ นี่ มา อีผีหน้าไหนก็มาเลย นี่คือ นี่มึงเวลไม่กี่เวลบอกเลย ตีกูไม่ตายหรอก มึงดูประตูกูหนายิ่งกว่าหิน อาวุธกูมาเนี่ย อ่ะอ่ะเป็นไงล่ะมึงเลือดไหลไปสายน้ำเลย <laughs> ดูผีดิ อ๋อ นี่นี่ฉันนี่ฉันอยู่นี่ อัปเกรด เป็นไงล่ะ ผีสู้ฉันไม่ได้เลย มา ซื้ออะไรต่อดี ไม้กวาดแล้วกันวิเวลสองแล้ว ผีเวลสองแล้ว นี่รีบอัพก่อนเลย ผีมันเวลสองแล้ว มันจะไม่ขย้ำกีเรา ลืมไปไม่มีอันนี้ มีเครื่องพลังงาน งั้นลองซื้อ เออ มันต้องใช้กี่บาทนะถึงจะสามารถซื้ออีกอันนั้นได้ อันไหนนะเราจำได้ อ๋อไม่ใช่ คือมันต้องสุ่ม เหมือนมันกำลังมาเลย อืม ต้องใช้อีกกี่บาท อ๋อ อัพประตู มึงเข้ามาไม่ได้หรอกนางผี บอกเลยว่าแบบป้อมแบบ มันไม่ใช่ป้อมดิแบบที่นอนฉันหนามาก หนังเหนียวเวอร์ เพราะฉะนั้นเราจะทำตัวเป็นป้าข้างบ้านนะคะ ไปเสียอ้าวเดี๋ยวนะ อีอีผี โอ้อีผี มันอยู่ไหน อุ้ย เฮ้ยสู้ๆเขาสู้ๆเขา เดี๋ยวเดี๋ยว บ้านมันมีแค่นี้เหรอ อ๋อลืมไปอยู่เหนืออยู่เหนือบ้านกูเลย ต้องช่วยแล้วแหละ สนับสนุน ต้องแบบทำป้อมปราการไว้ ทำปืนไว้ทุกที่ เราคงอาจจะต้องติดปืนเพื่อเอาไว้คอยช่วยเพื่อนเรา ที่มันแบบอยู่บนนี้นะ อันนี้มัน โอ้ย โอ้ ผีอยู่ไหนอ่ะ ขอเสียบหน่อย อ๋อ อยู่นี่ เฮ้ย อยากได้เตียงเนี้ย โอ้เว้ย มันมีเครื่องผลิตพลังงานด้วย เพื่อนเรา <laughs> เพื่อนเราก็เลื่อยสู้ผีไปเลยดิ ดู แล้วดูผีแบบตีแทบเป็นแทบตาย โดนยิงไปจะขิดไหมเนี่ยผี ตายยังผีอ่ะ ตายยัง ตายยัง อ่ะ ไม่ตาย ไปไหนแล้ววะ โอเค อ๋อ ดอก คิดริอาจจะมาสู้ฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทาง ต้องอัพประตู ฉันไม่มีเครื่อง อ๋อ นี่ไง ซื้อได้แล้ว กูก็ลืมไปเนาะ อัพรัวๆเลยดีกว่า โอ้โห มีเครื่องนี้แล้วคือดีมาก บอกเลยผียิงกูไม่ตายหรอก confirm เลยว่าไม่ตาย <laughs> อ๋อ อัพได้อีกแล้ว นี่ สู้กูได้ปะล่ะ เป็นไงล่ะ โดนยิงตายไปดิ ตายยัง โอ้ยไม่ตายอ่ะ ลดละความพยายามที่จะฆ่าตูเถอะ เดี๋ยวสร้างเอาไว้ช่วยยิงสนับสนุนเพื่อนเราด้วย มาสิ ใครเดินผ่านก็เจ็บแล้วอ่ะ เว้ย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ ช่วยบวกตังค์เหรอ ทำตัวเป็นเด็กดีหน่อยล่ะ <laughs> สู้ฉันไม่ได้หรอก นี่ เย่ชนะแล้ว คือแค่วิ่งผ่านก็ตายอ่ะเนาะ โอเค เดี๋ยวเราอาจจะมาต่อ อี พี สองนะคะ บ๊ายบาย